จังหวัดแพร่ขับเคลื่อน 12 เป้าหมายร่วมเพื่อบรรลุเป้าหมายชาติ ที่คำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชน และธำรงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
จังหวัดแพร่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ส่งเสริมสนับสนุนโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาอาชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ และรายได้แก่ชุมชน ตั้งเป้าหมายการจำหน่ายสินค้า OTOP เพิ่มขึ้น ด้วยการส่งเสริมการขาย การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า OTOP ทั้งในและต่างจังหวัด การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายให้เข้าถึงผู้บริโภคที่หลากหลาย ง่าย สะดวก ทั้งการตั้งศูนย์จำหน่ายสินค้า OTOP ร้านขายของฝาก การจำหน่ายออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์สินค้า OTOP รวมถึงการขายผ่านโซเชียลมีเดียมาร์เก็ตติ้ง และการดำเนินงานร่วมกับ OTOP Trader ซึ่งเป็นตัวกลางในการบริหารจัดการด้านการตลาดให้กับสินค้า OTOP ในจังหวัด โดยประสานงานกับบริษัทแม่ หรือเชื่อมโยงระบบการขายกับเครือข่ายเทรดเดอร์ทั่วประเทศ การพัฒนาแพคเกจจิ้งและคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้น การเปิดร้านสาขาย่อยในชุมชน และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยใช้รูปแบบแนวทางเดียวกัน ซึ่งเป็นการพัฒนาตลาดทั้งในภูมิภาค และภายในจังหวัดให้มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น การดำเนินงานร่วมกับเครือข่าย OTOP สำรวจ จัดทำข้อมูลผู้ประกอบการ จัดทำแผนงานส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ ทั้งการบริหารจัดการ การผลิต การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาด และการเข้าถึงแหล่งทุน รวมถึงจัดหาช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ให้กับผู้ประกอบการอย่างเท่าเทียมกัน การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและเศรษฐกิจฐานราก โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาค สู่ความสำเร็จ เมืองเศรษฐกิจมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
ขอขอบคุณทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ขับเคลื่อนการทำงานจนประสบความสำเร็จ 12 เป้าหมายร่วมในปีนี้ และในปีหน้าเราจะทำให้ดียิ่งขึ้น